ครับตอนนี้เราก็มาอยู่แปลงที่ดินหกไร่นี่นะครับจากต้นไม้นี่ เข้าไปสวนอ้อยออกไปนี้ อ้อยนิดหนึ่งนะครับมีอ้อยอยู่ประมาณสองไร่ ตรง ข้าวใหม่ข้าวหลามนี่แหละครับมันจะเป็นต้นประดู่ด้านใน จากนี้ลงไปก็น่าจะประมาณ ลึกเป็นเม็ดนะครับแต่ก็ไม่ลึกเท่าไหร่ ไปทางนี้ไปกุมภวาปีนะครับไปทางนี้ไปกุมภวาปี กลับมาด้านนี้ก็จะไป จังหวัดอุดรธานีตรงยูเทิร์นนะครับ นี่ตรงรถบัสวิ่งมารถทัวร์วิ่งวิ่งมานี่ตรงนี้จะเป็นยูเทิร์นนะครับ ถ้าทำเป็นปั๊มน้ำมันหรือว่าทำเป็นโรงงานเนี่ยทำได้ นะครับ แนวเขตไปไป ครับจงต้นประดู่เนี่ยไฟฟ้า สามเฟส เป็นถนนมิตรภาพ อุดรธานีขอนแก่นนะครับอุดรธานีนี่ขายข้าวหลามเสร็จก็จะเข้ากุมภวาปี นะครับจากจุดตรงนี้ไปถึงไฟเขียวไฟแดงกุมภวาปีก็ประมาณสองกิโลเมตรนะครับ ตรงด้านขวามือนี่ก็จะเป็น บ้านท่านสสนะครับประจวบชัยสารนะครับ ขวามือนี่นะครับ